How to แกงนอกหม้อในฉบับของชาวโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี จะอร่อยขนาดไหนมีวิธีขั้นตอนการทำยังไงบ้าง เราไปตามชมพร้อม ๆ กันเลยนะครับ เริ่มแรกก็เก็บใบเปราะกันก่อนเลย ตามด้วยใบกะเพราพอเก็บวัตถุดิบครบแล้วก็นำมาหั่นรวมกันแบบในคลิปเลยนะครับ ต่อมานำใบตองกล้วยที่ตัดมาลนไฟ เพื่อไม่ให้ใบแตกในขณะที่ห่ออาหาร ก่อนนำไปห่อใบตอง ก็ปรุงรสให้หอมด้วยพริกตะเกีย ใบกระเพรา ใบเปราะ และเนื้อหมูคลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นทำการห่อด้วยใบตอง 2-3 ชั้น จากนั้นนำไปย่างบนไฟใช้ไฟเบาถึงไฟกลาง ขณะย่างให้มันพลิกไปพลิกมาแบบในคลิปเลยนะครับ ย่างจนข้างในสุกโดยดูจากสีใบตองข้างนอก เมื่อสีใบตองมีสีเข้มก็แสดงว่าใกล้ได้ที่แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีกลิ่นที่หอมชวนน่ารับประทานอย่างนี้นี่แหละครับ ใครมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาหารพื้นถิ่น หรืออาหารพื้นบ้าน สามารถคอมเมนต์คุยกันไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ